เปิดไทม์ไลน์จ๊ะโอ๋งามพริ้งอดีตสามีคบแค่หกปี เผยความสัมพันธ์ชัดๆชี้เหตุอยู่บ้านเดียวกันยอมให้จูบเคยยิงตัวเองขู่จะยิงทิ้งทั้งบ้าน เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการโหนกระแสดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยเชิญจ๊ะโอ๋งามพริ้งมาพูดคุยในประเด็นโดนสามีออกมาแฉ และโยงถึงนักร้องดังหนุ่มกะลา ด้วย จ๊ะโอ๋งามพริ้งเผยไทม์ไลน์ที่คบกับอดีตสามีว่า ยืนยันคบอดีตสามีแค่หกปีโดยคบกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คบมาหนึ่งปีมีลูกด้วยกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เลิกกันแต่เลิกกันแล้วอดีตสามีก็ยังวงเวียนมาหาลูก และอยู่ด้วยกันมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิม เป็นความสัมพันธ์พ่อแม่ของลูกเท่านั้นไม่ใช่ความสัมพันธ์สามีภรรยาแต่ยังมีทะเบียนสมรสอยู่ ก่อนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะขอจดทะเบียนหย่ากันโดยไปเจอผู้ชายอีกคนตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จ๊ะโอ๋งามพริ้งแจงอีกว่าส่วนคลิปที่เห็นว่าจูบกันนั้น ก่อนหน้านี้ถ้าเราไม่ยอมจูบด้วยอดีตสามีก็จะยิงตัวเอง ให้ไปสืบประวัติที่โรงพยาบาลได้เลยหากดูในคลิปตอนอดีตสามีมาจูบ จะเห็นว่าเราไม่ได้ใยดีและเราพยายามถอยหลังตอนอดีตสามีจูบมาเราไม่รู้จะพูดยังไงดี รู้ว่าวันนี้ที่ออกมาต้องโดนด่าเพราะมีเรื่องที่เคยทำไม่ดีมาก่อน โดยยอมรับเรื่องของคุณจูนกับหนุ่มกะลายอมรับเรื่องนี้ตัวเองผิดจ๊ะโอ๋งามพริ้งเผย จ๊ะโอ๋งามพริ้งกล่าวว่าที่ให้อดีตสามีมาอยู่ในบ้านเพราะอีกฝ่ายบอกอยากเจอลูกอยากรับส่งลูก ถ้าไม่ให้เขาทำเขาก็ขู่ว่าจะยิงตัวเองยิงลูกและยิงคนในบ้าน โดยอดีตสามีเคยเอาปืนจ่อลูกตอนหลับพร้อมข่มขู่ซ้ำมาเรื่อยๆ จ๊ะโอ๋งามพริ้งกล่าวว่า เราเคยไล่อดีตสามีแต่อดีตสามีก็หยิบปืนมาแล้วบอกว่า งั้นเราก็ตายไปด้วยกันทำให้ตนต้องปิดบ้าน ก่อนอดีตสามีจะยิงตัวเองที่ท้องและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วรอดมาได้ โดยเหตุเกิดเมื่อ หกถึงเจ็ด เดือนที่ผ่านมาสามารถไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลได้เลย เมื่อถามว่าเคยเห็นอดีตสามีมีความดีตรงไหนบ้างจ๊ะโอ๋งามพริ้งกล่าวว่า ก่อนหน้านี้ที่เรายังเด็กและสถานะบ้านเราไม่ดี เขาก็ดูแลและซื้อของเสื้อผ้าให้ตลอดเขาเป็นคนที่ดี แต่ที่ผ่านมาเราให้เขาเลือกระหว่างเรากับไก่ชนจะเลือกอะไรเขาไม่ตอบ วันที่เราล้มเรื่องธุรกิจไม่มีคำปลอบใจจากอดีตสามีมีแต่คำซ้ำเติมเรา ฝากกดติดตามกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ